สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณนิดนะคะ ปกติก็จะเป็นครูแจ๊สนะคะ ในการที่จะมาเล่าเรื่องพระคัมภีร์ให้กับเด็กๆฟังนะคะ เด็กๆจำผู้ชายคนหนึ่งได้ไหม เขาชื่อ อับราฮัม อับราฮัมมีลูกชายชื่อว่าอิสอัคนะคะ อิสอัคแต่งงานกับเรเบคา และมีลูกชายอยู่สองคน คนแรกชื่อว่าเอซาว คนที่สองชื่อว่ายาโคบ ทั้งสองคนนี้เขาเป็น ฝาแฝดกัน เขาเป็นพี่น้องกันนะคะ แต่ว่าอาชีพของเขาทั้งสองคนนี้แตกต่างกันมาก คนหนึ่งชื่อเอซาว เขามีอาชีพล่าสัตว์ ส่วนยาโคบ เขามีอาชีพทำงานบ้านกวาดบ้าน และเป็นที่รักใคร่ของเรเบคามาก แล้วก็เอซาวก็เป็นที่รักใคร่ของคุณพ่อมากด้วยเช่นกัน เด็กๆอยากจะดูเรื่องราวแล้วใช่ไหมคะ งั้น ไปดูกันเลย
นานมาแล้วในพระคัมภีร์ได้จดบันทึก ประวัติของชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่า อิสอัค อิสอัคนั้น เป็นลูกชายของอับราฮัม เขา มีภรรยา คนหนึ่ง ชื่อว่าเรเบคา เขาทั้งสองรักกันมาก เขามีลูกด้วยกันสองคน คนเป็นพี่ชื่อว่าเอซาว คนเป็นน้องชื่อว่ายาโคบ คนเป็นพ่อรัก รุ่นคนโตมากกว่า ส่วนแม่รักลูกคนเล็กมากกว่า ทุกๆวันคนเป็นพี่ จะชอบออกไปอยู่ข้างนอก เล่น ทำในสิ่งที่ท้าทาย เช่น เลี้ยงสัตว์ ล่าสัตว์ แล้วก็ปลูก พืชผักต่างๆ ส่วนคนน้องนั้นชอบอยู่ในบ้าน ชอบทำอาหาร ทำความสะอาด ช่วยเหลือคุณแม่ทุกๆอย่าง ฉะนั้นคุณแม่ของเขาจึงรักเขา มากเป็นพิเศษ อยู่มาวันหนึ่ง พ่อของเขา ก็แก่ชรามากขึ้นแล้ว เขาก็ได้เรียกลูกชายคนโตว่า ลูกมาหาพ่อ แล้วไปล่าสัตว์ แล้วเอามาให้พ่อ เพื่อพ่อจะได้อวยพรเจ้า ทันใดนั้นเรเบคาก็ได้ยินในสิ่งที่อิสอัคได้พูดกับเอซาว แล้วเรเบคาก็ได้กลับไปบอกลูกชายของเขา คือ ยาโคบ ให้ยาโคบทำอาหารและนำไปให้คุณพ่อ เพื่อคุณพ่อจะได้อวยพรและให้สิทธิบุตรหัวปีกับเขา ส่วนเอซาวนั้นก็ได้ออกจากบ้านและเข้าไปในป่า เพื่อที่จะไปล่าสัตว์ตามที่พ่อได้รับสั่งเขาไว้ ในขณะที่เอซาวยังอยู่ในป่าและล่าสัตว์อยู่นั้น ยาโคบก็ได้เข้ามาหาพ่อและนำอาหารให้พ่อ เมื่อพ่อกินเสร็จ พ่อก็ได้ถามเขาว่า เจ้าเป็นเอซาวใช่ไหม เขาตอบพ่อว่าใช่ แล้วพ่อก็ได้อวยพรและมอบสิทธิบุตรหัวปีให้กับเขา เขาจึงกลับไปด้วยความชื่นชมยินดี ไม่นานเอซาวก็ได้กลับมา ก็ได้นำอาหารให้พ่อ อิสอัคก็ถามว่า คนเมื่อกี้ไม่ใช่เอซาวใช่ไหม เราได้เอาพรทุกๆอย่างและสิทธิบุตรหัวปีให้กับเขาแล้ว เมื่อเอซาวได้ยินแบบนั้น เขาก็รู้สึกโกรธมาก เขารู้สึกโกรธและบอกกับพ่อว่า พ่ออวยพรผมด้วย แต่พ่อบอกว่าไม่ได้ เขาก็โกรธ และเขาได้สัญญากับตัวเองว่า เมื่อพ่อไม่อยู่แล้ว เขาจะฆ่าน้องชายของเขา เขาก็ยืนขึ้น แล้วก็โกรธมาก ตะโกนว่า ฉันจะไม่ยอม
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆหลังจากที่เด็กๆได้ดูละครไปแล้ว เด็กๆเห็นไหมว่าพี่กับน้องเขาทะเลาะกันใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีด้วย ฉะนั้นคุณครูก็อยากให้เด็กๆนั้น รักพี่น้องของตัวเอง รักเพื่อนๆ มีอะไรเด็กๆก็ต้องแบ่งปันซึ่งกันและกันด้วยนะคะ แล้วคุณเนทก็มีคำถามให้กับเด็กๆด้วยทั้งหมดสี่ข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่งอิสอัคและเรเบคาเขามีลูกด้วยกันกี่คน ข้อที่สองเขามีชื่อว่าอะไรบ้าง ข้อที่สามเขามีอาชีพอะไร ข้อที่สี่ใครได้รับสิทธิบุตรหัวปีนั้น เด็กๆอย่าลืมมาตอบคำถามด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
หนึ่งแล้วก็โอเคไปตัดนะ ไป
เอซาวก็เป็นลูกที่รักของอิสอัคเช่นกัน เด็กๆอยากจะดูเรื่องราวแล้วใช่ไหมคะ งั้นไปพบกัน
เอาไปเอาไปนี่คือเป็นดาราวันแรกแล้วเนี่ย โอ้ยเนี่ยฟิลสวยมากเลยชัด
กดใหม่ที่
ส่วนส่วนโอเคผมตัดต่อได้พี่สาวส่วนหนึ่งสองสามไปเลย
ส่วนอิ
เอาไปพี่ชายมองมาทางนี้
โอเคส่วน ส่วนเอซาวก็เป็นลูกที่รักของอิสอัคเช่นกัน
เมื่อกี้เสียงพี่ชายเข้าไป
ส่วนเอซาวก็เป็นลูกที่รักของอิสอัคเช่นกัน เด็กๆอยากจะดูเรื่องราวแล้วใช่ไหมคะ งั้น ไปดูกันเลย
ไปโอ้ตอนนี้ต้องเปลี่ยนชุดครับ ชุดเป็นของลูกเอซาวมาปลอมตัว เออ
ว่าเที่ยวเธอรอดจากการ
เปลี่ยน